สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ วันนี้เป็นวันที่ครบหนึ่งสัปดาห์พอดี หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งผลที่ตามมาจากแผ่นดินไหว นอกจากจะทำให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สิน สถานที่ และอื่นๆแล้วเนี่ย ยังทำให้เกิดบาดแผลทางใจ เกิดความเครียด และเกิดภาวะอื่นๆ ที่เป็นผลทางลบนะคะ ซึ่งในสถานการณ์แผ่นดินไหวนี้เนี่ย มันทำให้คนเราเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ ซึ่งการรู้จักตัวเองเนี่ย อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือการที่ในช่วงวินาทีแห่งความเป็นความตาย มันทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยรักใครมากที่สุด เบอร์ไหนเป็นเบอร์แรกที่เราอยากจะโทรไปหาเขา โทรไปดูว่าเขาปลอดภัยดีไหม โทรไปบอกว่าเราอ่ะโอเคอยู่ หรือเรากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นมาจากห้วงลึกของจิตใจจริงๆว่าเรารักและเราอยากให้ใครห่วงใยเรา เราเป็นห่วงใครนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีใครมานั่งคิดว่าเราจะต้องโทรหาใครหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่โทรไปด้วยสัญชาตญาณ มันก็ทำให้เรากลับมาตระหนักและรู้ว่าเราควรจะจัดเวลาจัด work life balance อย่างชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันโอเคแล้วหรือเปล่า เรามีเวลาให้คนที่เรารักมากพอไหมนะคะ ซึ่งจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เฉียดตายเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาถึงหรือเปล่า แต่วันนี้เรายังคงมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทำดีกับใคร รักใคร ก็สามารถแสดงออกและสามารถทำได้เลย โดยไม่ต้องถึงรอเวลาให้มันกระชั้นเฉียดว่าเราจะเป็นหรือเราจะตาย แล้วค่อยไปบอกตอนนั้นนะคะ เพราะถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะสายเกินไป ซึ่งนอกจากเรื่องของการที่เรารู้ตัวแล้วเนี่ยว่าเราเนี่ยรักใครเป็นห่วงใครแล้วเนี่ย มันก็ถึงเวลาที่เรากลับมาทบทวนตารางเวลาชีวิตของตัวเอง นอกจากนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยตระหนักว่าเราจำเป็นที่จะต้องจัดการทรัพย์สิน เรื่องนี้ฟังดูไม่เหมือนไม่สำคัญนะคะ แต่จริงๆแล้วก็มีความสำคัญเหมือนกัน อย่างบางคนที่อายุเยอะหน่อย มีทรัพย์สินยังไม่ได้จัดแบ่งทรัพย์สินเลยเนี่ย ก็อาจจะกลับมาตระหนักว่าต้องจัดการเขียนพินัยกรรม จัดการเตรียมว่าหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ทรัพย์สินและสิ่งอื่นๆเนี่ยอยากให้จัดเตรียมแบบใด ก็คือเป็นการซ้อมเรื่องความตายนั่นเองค่ะ ซึ่งการซ้อมเรื่องความตายก็ไม่ใช่เรื่องการแช่งแต่อย่างใดนะคะ เพียงแต่เรียกได้ว่าเป็นการเตรียมตัวพร้อมเป็นอย่างดีว่าเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ย ทุกๆอย่างเนี่ยจะได้รับการจัดเตรียมยังไง คนที่อยู่เบื้องหลังก็ไม่ต้องมานั่งลำบาก หรือไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน เช่น การแบ่งทรัพย์สิน หรือมานั่งทะเลาะกันว่าจะจัดงานศพแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เราสามารถจัดเตรียมความตายได้ ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่เนี่ย เราก็สามารถที่จะเขียนได้ว่าเราอยากให้ธีมงานศพเราออกมาแบบไหน แล้วทรัพย์สินข้าวของของเราเนี่ย เมื่อเราตายไปแล้วจะเอาไปบริจาค จะไปแบ่งให้ใคร จะจัดการยังไงเนี่ย ก็จัดเตรียมเอาไว้เลย เพื่อที่ว่าคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย จะได้ไม่ต้องมานั่งลำบากใจกันค่ะ ซึ่งนอกจากเรื่องที่เราเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเรารักใครแค่ไหน การจัดแบ่งเตรียมเวลา จัดสัดส่วนของเวลาใหม่ การจัดเตรียมตัวหลักความตายเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าพอเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้คนที่เป็นโรคทางจิตเวชอยู่แล้ว หรือมีปัญหาทางด้านจิตใจเนี่ย อาการแสดงชัดเจนขึ้น ทำให้เข้ามาถึงการรักษาของจิตแพทย์มากขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่นในกรณีที่แผ่นดินไหวไปแล้วเนี่ย ในช่วงวินาทีนั้นเนี่ยเกิดความคิดว่าน่าจะแผ่นดินไหวตึกถล่มไปเลย จะได้ตายๆให้มันจบๆไป หรือหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวไปแล้วก็มานั่งคิดว่าเสียดายจัง เราน่าจะไปอยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้ มันจะได้ตายๆ เพื่อที่ว่าเราจะไม่ต้องมาต่อสู้กับความทุกข์ยากลำบากใจที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะคะ ซึ่งอาการนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นอาการแสดงอย่างหนึ่งของซึมเศร้า ตัวอย่างเช่นคนไข้ที่มีประวัติรู้สึกมันเศร้าๆ เบื่อๆ กินไม่ค่อยลง บางทีก็นอนไม่ค่อยหลับ สมาธิความจำก็แย่เหมือนเดิม เริ่มรู้สึกคิดลบเนี่ย แต่ยังไม่สามารถยอมรับได้ว่าตัวเองเนี่ยน่าจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า จำเป็นที่ต้องได้รับการไปตรวจประเมินนะคะว่าตกลงเป็นไม่เป็นหรือความรุนแรงของโรคเป็นมากน้อยแค่ไหนต้องรักษายังไงเนี่ย พอมาแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนี่ย อาการเนี่ยมันแสดงให้เห็นชัดเจนขึ้น อย่างเรื่องความคิดอยากตายเนี่ยมันเป็นความคิดที่ถ้าเกิดอยู่ในสภาวะจิตใจที่ปกติเนี่ยมันไม่ควรจะมีแต่กลับมีขึ้นมาแล้วคิดซ้ำๆคิดย้ำๆบ่อยๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยทำให้คนไข้เนี่ยเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่ามันผิดปกติจริงๆ ก็จะเข้ามาถึงจิตแพทย์ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้รับการรักษา หรืออย่างคนที่ป่วยเป็นโรควิตกกังวลเนี่ย พอมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนี่ย อาการวิตกกังวลก็จะเพิ่มมากขึ้น คิดวกวน คิดจนไม่มีสมาธิ หาทางออกไม่ได้ จากเดิมที่ไม่เคยได้รับการรักษามาก่อน ก็จะเข้ามาปรึกษา ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับการวินิจฉัยการช่วยเหลือ เพื่อช่วยให้อาการวิตกกังวลขึ้นค่ะ และอีกภาวะหนึ่งที่จะพูดไม่พูดก็ไม่ได้นะคะ เป็นภาวะที่สำคัญ เป็นโรคที่เกิดได้บ่อยเลยตามหลักที่เกิดมาจากเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดหรือภัยพิบัติต่างๆ นั่นคือภาวะ acute stress disorder นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นนานมากกว่า หนึ่ง เดือนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นไปแล้วก็คืออาการ พี ที เอส ดี นั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มอาการ พี ที เอส ดี เนี่ยจำไว้ง่ายๆเลย มีอาการหลอน เร้า หลบ หลอนก็คือนึกถึงเหตุการณ์นั้นซ้ำๆอย่างห้ามไม่ได้ มี flashback รู้สึกเสมือนว่าตัวเองกลับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นอีก ทุกข์ทรมานใจอย่างมากนะคะ อันที่สองเร้าก็คือการที่เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเนี่ย มันทำให้ร่างกายเนี่ยมันทำงานตื่นตัวเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสวิตช์ในการเอาตัวรอดมันเปิดค้างอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีการทำงานมากกว่าปกติ อาจจะมีอาการกระวนกระวาย รู้สึกไม่มีสมาธิ นอนหลับฝันร้าย หรือหลับไม่ดีได้ รู้สึกระวังตัว แค่แผ่น เอ่อ มีแก้วน้ำหรือมีแผ่นอะไรตกเนี่ย ก็เกิดรู้สึก ว่า เอ๊ะ มันกำลังจะเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ก็คือตื่นตกใจง่ายนะคะ หลอนเร้า แล้วก็หลบ หลบคือหลบเลี่ยง พยายามไม่ไปในสถานที่ที่จะกระตุ้นให้นึกถึงแผ่นดินไหวขึ้นอีก อย่างเช่นบางคนในตอนที่แผ่นดินไหวเนี่ย อยู่บนตึกสูงก็อาจจะทำให้ไม่กล้าตึกสูง ไม่กล้าขึ้นลิฟต์ หรือไม่กล้าไปที่อยู่อาศัยคอนโดที่เป็นสถานที่เกิดเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการ acute stress disorder ก็คืออาการที่มีหลอนเร้าหลบภายใน หนึ่ง เดือนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ แต่ถ้าเป็นนานมากกว่านั้นก็จะเป็นภาวะ พี ที เอส ดี หรือ post traumatic stress disorder นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าว่ามีกลุ่มอาการพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจิตแพทย์นักจิตวิทยา เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยแล้วก็การรักษานะคะ ก็โดยสรุปแล้วเนี่ยเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยทำให้เกิดความเสียหายหลายอย่างและผลที่ตามมามากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยก็คือมันทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้น และปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถที่จะมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน และให้คุณค่ากับคนที่เรารักนะคะ นอกจากนี้เนี่ยมันก็ทำให้คนที่มีแนวโน้มว่าไม่สบายทางจิตใจเนี่ยรู้ตัวและยอมรับที่จะมารับการรักษามากขึ้น เพราะว่าอาการทางด้านจิตใจมันเป็นมากขึ้น ที่เป็นเหตุตามมาจากแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยหมอจะมาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อน ถ้ามีใครอะไรอยากแชร์อยากเม้นก็สามารถลงมาที่ใต้นี้ได้เลยนะคะ หมอก็จะเข้าไปตอบค่ะ สำหรับวันนี้หมอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ